ในข้อที่2ครับ นะเขาบอกว่ารับฝากเงินนะครับโดยจะรับฝากในวันที่1มกราคมของทุกปี นะครับ แล้วก็จะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากให้กับ ผู้ฝากในวันที่31ธันวาคม นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถอน ดอกเบี้ย ออกมา ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก็จะเอาไปรวมกลายเป็นเงินต้นของเงินฝากในปีถัดไป นะครับ ถ้าฝากเงินตั้งแต่1บาทจนถึง 10,000 บาท เขาจะให้ดอกเบี้ยเรา 1% ของเงินฝาก แต่ถ้าฝากเกินกว่า 10,000 ถ้าฝากเกินกว่า 10,000 เขาจะให้ดอกเบี้ย 2% ของเงินฝาก นะ ทีนี้ เขาบอกว่าถ้าเด็กชายตาแวว ฝากเงินในวันที่1มกราคม 2563 ครั้งเดียวเลยแล้วไม่ได้ไปฝากอีกเลยนะ ฝาก1มกราคม 2563 เป็นเงิน 10,000 บาท นะ แล้วถอนเงินทั้งหมด วันที่1มกราคม 2565นะ เงินที่ถอนจะมากกว่าเงินที่ฝากกี่บาท ก็คือเมื่อเวลาผ่านไป2ปีใช่ไหมครับ มกรา63มาเป็นมกรา65เวลาผ่านไป2ปี นะ จะมีเงินมากขึ้นกี่บาทนั่นเองนะครับ เงินที่มากขึ้นก็มาจากอะไรอ่ะ เงินที่มากขึ้นจะมาจากอะไร ไม่ได้ไปฝากเพิ่มเลยฝากครั้งเดียวแล้วไม่ได้ไปฝากเพิ่มแต่เงินมันมากขึ้นเพราะอะไร เพราะดอกเบี้ย โอเคนะ อ่ะ ดอกเบี้ยของปีแรก ดอกเบี้ยของปีแรก ปีแรกนั้นน่ะเขาเอาเงินไปฝาก 10,000 ใช่ไหมครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไขนี้ใช่ป่ะ งั้นของปีแรกเขาจะได้ดอกเบี้ย 1% เงินต้นถือเป็น 100% ดอกเบี้ยอีก 1% ของเงินต้น ทำให้เงินรวมกลายเป็น100บวกกับอีก 1% กลายเป็น 101% ของเงินต้น โอเคไหมครับ ดังนั้นนะครับ เงินรวม เมื่อสิ้นปีแรก เงินรวมเมื่อครบ1ปีนะครับ เมื่อครบ1ปีแรก นะ ก็คือในวันที่31มกราคม ขอโทษ31ธันวาคม31ธันวาคมนะครับ ปี2563ปีแรกนี้เขาได้ดอกเบี้ย 1% ใช่ไหม เงินรวมก็จะกลายเป็น 101% ของเงินต้น ปีแรก101ส่วน100ของก็คูณเงินต้นปีแรกคือ 10,000 บาท 00 ตัดไป งั้นเมื่อครบ1ปี เขาจะมีเงินอยู่เท่านี้ละ แล้วเขาก็ไม่ถอนออกใช่ไหมครับ งงๆอะไรเปล่าครับ วันที่31ธันวาเนี่ยเขาได้รับดอกเบี้ยทำให้เขามีเงินในบัญชีอยู่เท่านี้ละ เงินจำนวนนี้จะกลายเป็นเงินต้นของปีที่2โอเคไหม เพราะฉะนั้น เมื่อไม่ถอนนะ เงินต้นของปีที่2ก็คือเงินต้นของณวันที่1มกราคมของปี2564นะ ปีแรก วันที่ไปฝากคือ1มกราคม2563ใช่ไหมครับนี่คือปีที่1ใช่ป่ะ อันนี้คือของปีที่2แล้วนะ จึงเท่ากับ เงินรวมเมื่อสิ้นสุดปีที่1คือตรงนี้ เด็กๆดูซิว่าเงินต้นปีนี้เกินหมื่นยัง เกินแล้วเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยของปีนี้จะไม่ใช่แค่ 1% แต่จะกลายเป็น 2% เงินต้น 100% และจะได้ดอกเบี้ยอีก 2% ทำให้เงินรวมกลายเป็น 102% ของเงินต้น เพราะฉะนั้นเงินรวม เมื่อครบปีที่2 นะก็คือณวันที่31ธันวา2564นะครับ เงินต้น 100% บวกกับดอกเบี้ยอีก 2% เงินรวมจึงกลายเป็น 102% 102% ของเงินต้นปีที่2 102ส่วน100ของก็คือคูณ เงินต้นปีที่2ก็แทนที่ด้วย 10,100 บาท 00 ตัดกันไป102คูณ101ครับ รวมกันนะครับ10302นะ เพราะฉะนั้นเงินรวมของวันที่31ธันวาเป็นเท่านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปถอนนะครับ ถ้าเขาไปถอนเงินในวันที่1มกราคม65 31ธันวา2564ธนาคารเขาให้ดอกเบี้ยออกมาแล้วนะครับ วันนั้นจะมีเงินรวม เป็นเท่านี้ละ เพราะฉะนั้นวันถัดมา คือ1มกราคม2565นี่คือวันที่ต่อเนื่องกันเลยใช่ป่ะ ต่อเนื่องกันเลยป่ะ เนี่ย ก็สามารถจะไปถอนเงินออกได้ใช่ไหม ไปถอนเงินออกทั้งหมด เขาถามว่าเงินที่ถอนได้ จะมากกว่าเงินที่ฝากเข้าไป นะ จะมากกว่าเงินที่ฝากเข้าไปในวันที่1มกราคม2563วันนี้ฝากเงินเข้าไป 10,000 เขาถามว่ามากกว่า 10,000 อยู่กี่บาท เพราะฉะนั้น จะมากกว่า เงินที่ฝาก เข้าไป เท่ากับ ตอนนี้มีเงินอยู่เท่านี้ละ แต่ เงินที่ฝากเข้าไป ในครั้งแรกคือ 10,000 เพราะฉะนั้นก็จะมากขึ้น302 บาท นะก็เกิดจากดอกเบี้ยนั่นเองครับส่วนที่มากขึ้น นะ เพราะหลังจากฝากครั้งแรกแล้วเขาไม่ได้ไปยุ่งกับมันอีกเลยไม่ได้ไปฝากไม่ได้ไปถอนไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นเงินส่วนที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็เกิดจากดอกเบี้ยนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ302นะครับ ครูคิดเป็นแบบเงินรวมแบบนี้งงไหมครับ งงปะเนี่ย แทนที่ครูจะคิดเป็นดอกเบี้ยออกมาก่อนแล้วค่อยเอามาบวกกัน แล้วมาเป็นเงินรวม ครูคิดรวบไปเลย เงินต้น 100% รวมกับดอกเบี้ยอีกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป นะ ถ้าวันนี้ไม่ถอน ตรงนี้จะกลายเป็นเงินต้นของปีที่3ใช่ไหม เนี่ยเงินจำนวนนี้จะกลายเป็นเงินต้นของปีที่3เนี่ยเพราะวันที่1ของทุกปี1 มกราคมของทุกปี จะเป็นวันที่รับฝากใช่ปะ